เรื่องนี้ต้องเล่าค่ะ ต้องเล่าให้ได้นะคะแม่ชมงานดีมากเลยค่ะ สอนลูกเจ๊เกลอย่างดีเลย อย่าถือสิทธิ์ความเป็นน้องไม่ใช่พี่ต้องยอมเราตลอดนะ เป็นคำสอนที่ดีมากๆเลยนะคะ จากที่ติดตามครอบครัวน่ารักนี้ยอมรับเลยว่า ชมพู่อายอารยาเฮหจิตนอกจากสวยความสามารถแยะแล้ว เรื่องการดูแลลูกเลี้ยงลูกก็ไม่บกพร่องเลยนะคะ เลี้ยงลูกสอนลูกอย่างดีมากๆ เรื่องนี้เหมือนกันแม่ชมบอกว่าเพิ่งเป็นแม่คน อยากสอนลูกให้ได้ดีก็ต้องเข้าใจเขาด้วย สอนให้ลูกใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ของตัวเอง อย่าใช้อภิสิทธิ์ความเป็นน้อง ต้องเคารพสิทธิ์ของพี่ๆด้วย คุณแม่สอนลูกได้ดีทีเดียวมากเลยนะคะ ชื่นชมจริงๆค่ะ ท่านใดมีเด็กในบ้านอยู่ในวัยกำลังน่ารักเหมือนครอบครัวของชมพู่อารยาเนาะก็สามารถคอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงลูกไว้ในใต้คลิปได้เลยนะคะ มาร่วมแชร์กันนะคะ ก็ขอชื่นชมอีกครั้งนะคะสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยาที่เลี้ยงลูกได้ดี และก็น่ารักเป็นเด็กฉลาดมากๆเลยนะคะ หากชอบคลิปในลักษณะนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นและกดติดตามไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จะนำมาเสนอทุกทุกคนทุกๆท่านค่ะ